สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะมารีวิวเมือง EP 2 กันนะครับ ขอเสียงตบมือหน่อย ให้จบคลิปเลยนะ โอเค เริ่มเลย และนี่คือกำแพงเมืองขนาดใหญ่ยักษ์นะครับ ผมเอาไว้กันซอมบี้เข้ามานะครับ ปกติซอมบี้อาจจะเข้าไปในป่าได้ หรือไม่ก็กันเอง พวกบ้านั่น ผมสร้างเอาไว้เพื่อให้รู้ว่านี่มันเมืองของผม แต่ถ้าเกิดอยากจะออกจริงๆ ก็สามารถมาตรงนี้ได้แล้วข้ามไปสะพาน และนี่ก็คือ เมือง EP 2 นี่ก็คือร้านขายของชำ ซึ่งโคตรเหี้ยเลย ต่อมานะครับ นี่ก็จะเป็นร้านขายสมุดนะครับ เปิดมาก็จะมีหนังสือมากมายให้เรานั้นได้หยิบนะครับ เห็นนี่ไหมครับ ที่มือผมถืออะไรอยู่ครับ ใช่ครับ สะพานผมก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และนี่คือพื้นที่เมืองใหม่ที่โคตรที่จะใหญ่ นี่ผมดูที่ชั้น ใหญ่สัตว์รัสเซียเลยครับ เราก็ต้องต่ออีกนะครับ ต่อยาวหลายปีมากเลยครับ ดังนั้นผมจะต้องนั่งต่อเป็นชั่วโมง กว่าจะได้แผนที่นี้มาก็นาน ใครที่เผลอเข้าไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วย ไม่งั้นผมจะบุกไปที่บ้านคุณ โอเค แต่ว่าเราสร้างพื้นที่ก่อนเลยดีไหมครับ ผมว่าเราก็มาเตรียมของมาก่อน เตรียมของสร้างนู่นสร้างนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อกำแพงใหม่ ผมโดนโฆษณา และสิ่งที่ผมจะสร้างเป็นอย่างแรกก็คือบ้าน บ้านโง่ๆเลยครับ ไม่เสีย ผมขอคิดก่อนว่าจะสร้าง <gasps> นึกออกแล้ว ผมจะสร้างเป็น บ้านแล้วแหละ แต่แค่เป็นบ้านทอง ถึงแม้ บ้านผมจะดูทุเรศแต่พลังวิเศษของผมก็คือผมรวย รวยกับผีใช่รวยกับผี เราจะเริ่มสร้างบ้านหลังแรกนะครับ มาทรงโง่ๆเลยนะครับ ทรงโง่ๆนะครับผมไม่ได้หวังอะไรกับบ้านนี้มาก เพราะเดี๋ยวผมก็ต้องไปสร้างห้องน้ำอีก เพราะไม่งั้นมันก็เยี่ยแตกพอดี ตาเรียบง่ายนะครับ แล้วนี่คือบ้านคน มันก็ต้องมีถนนใช่ไหมครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดครับ มีบ้านคนมันก็ต้องมีถนน ถ้าเกิดเมืองไม่มีถนนผมว่าแปลก นั่นน่ะครับแปลกไม่มีถนน มีแค่ถนนเส้นเดียว จบครบจบใน คราวเดียว เฮ้ยอันนี้เหลือหัวโขกครับ เดี๋ยวชาวบ้านอยู่หัวโขก กระโดดออกจากตึกตายจะเป็นอย่างอื่น ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนบ้านคฤหาสน์อย่างใหญ่มากเลยครับโคตรสวยนะครับพระเจ้าอยู่มันนะครับ ผมพูดเล่นนะครับ โคตรน่าเกลียดเลยครับแต่ว่าพลังวิเศษของบ้านนี้ก็คือบ้านมันรวย นี่ครับบ้านกากาบ้านกากา เออมันก็ จะมีพื้นที่ว่างนะครับจะไม่ปล่อยให้ว่าง ยังต้องมีเตียงนอน มีห้องนอน แล้วจะถามว่ามันชี้ยังไง ผมก็ไม่รู้ผมจะสร้างห้องน้ำส่วนตัวไว้ดีกว่า ใครคิดว่า เบื่อแล้วก็สามารถออกไปได้เลยครับ ไม่ต้องมานั่ง ดูผมก็ได้ครับ ช่วงนี้ทำไมรู้สึกว่าผมสุภาพแปลกๆ โอเคไม่สุภาพ นะครับวันนี้ ให้คะแนนบ้านหลังนี้เท่าไหร่ครับ เป็นผมผมให้ 0 หยอกเล่น ก็ให้ประมาณสักกลางๆ 5 5 ไป บ้านมันดูทุเรศไปหน่อย เสร็จแล้ว บ้านที่เรียกว่าไม่ใช่บ้าน แล้วกูจะเรียกมันบ้านทำไมวะ ถ้าเกิดผมไม่ถูกใจบ้านหลังไหนดูนี่นะครับ ผมมี เขาเรียกว่าพลุไฟนะครับ เอาไว้เล่นในเทศกาลนะครับ ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลจุดประทัดนะครับ เอ้ย ยาวเป็นบ้าเลย อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยครับ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ โอเค เดี๋ยว แล้วผมค่อยมาเล่นใหม่นะครับ ใน EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายแต่เพียงเท่านี้นะครับ โชคดีนะครับ Goodbye.